ตั้มคิดว่าแก๊งไหนตึงๆสี่แก๊ง กากิดัง กาเซียส บอลเทน
เค เอฟ เค อยู่ในเวทีนะ
อืมแต่ผมว่าเยอะป่ะไม่ไม่ไม่หรอกไม่ใช่สี่แก๊งนี้หรอกเยอะเยอะผมพูดจริงไม่รู้อะไรเลยสเต็ปโหดก็เก่ง ผมพูดจริงๆนะเราลองมาดูรายชื่อกันไหมล่ะ เออมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่า ผมยังไม่อยากลง stream ด้วยวันนี้ก็อ่ะแป๊บนึง ถ้าอยู่กันถ้าอยู่กันถ้าอยู่กันเยอะเดี๋ยวเราก็อยู่กันไป อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดู ผมว่าคนดูก็อยากรู้ เพราะว่าประเทศในเมืองตอนนี้มันก็ แบบรันมากๆเพราะฉะนั้นแล้ว ขอไปทำการ <coughs> อยู่คนเดียวเงียบๆก่อนนะครับในเมือง ตรงนี้อ่า โอเค ยาวๆไม่แจกลิงก์ไม่แจกลิงก์ ขี้ขี้ข้าน แก๊งแรกซิกนายอันนี้อันนี้จากการวิเคราะห์โดยตั้มไดมอนด์เฮนะครับก็อันนี้เห็นเห็นว่ารู้สึกว่าจะรันนะ เพราะว่าเพราะว่าเห็นเล่น airdrop เล่นอะไรอยู่ แล้วก็เออบอลเทนอันนี้เรารู้มืออยู่แล้วมีฝีมือเก่ง แบบอยู่ใน tier โหดอันนี้ก็ รู้มือเก่ง ส่วนอันนี้อันนี้คือแก๊งอะไรอ่ะ อันนี้คือแก๊งเอนิกถูกปะ
เขาไฟไหนอะพี่
อันนี้ก็ อันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์อ่ะ
เพื่อนทาง
จะโดนเลย
อยู่
อยู่อยู่แลนเพื่อนอยู่แลน
วัดอยู่ไหนครับ
ได้ได้
ทุกคนผมว่าทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราสลับไปที่นี่ก่อนแล้วกัน โอเค เราสับสับไปสับไป
มันจบยังอ่ะพี่
ซัดกันยังอ่ะบอสใครใครโดน ฮะ
อะไรกันโดนแล้ว
เสียงตัดอ่ะ
ยังยังไม่จบยังไม่จบ
เปียกเปียกโดนหรือพี่อาร์โดน
มันกำลังจะชนะมั้งไม่รู้มันสูสีกันอยู่อ่ะ
มอเปียกโดนนะ
เออ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
โอเคแม่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดเอง อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราวิเคราะห์แก๊งในเมืองกันต่อครับ เราทำเหมือนเก่งเนาะ ผมก็เข้าใจแหละว่าด้วย character หรือตัวผมที่ ในหลายๆบทบาทหรืออะไรบางทีคำพูดมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือแหละแต่ว่า น้องน้องในแก๊งกูโหดแค่นั้นแหละไม่รู้หรอก เออ จบแล้วคอนชนะ คอนชนะไปแล้วใช่ปะ จี จีจี
ตอนนี้
จี
ไวนะ
จี จี
ตอนนี้ติดไวมาก
เยอะขนาดนี้ โอเคเรากลับมากับการวิเคราะห์ต่อเดี๋ยวา นะครับ
แต่
ก็
ไปเป็นหมอแต่ผ่า
อันนี้ก็รันโหดโหด
ไป
อันนี้ต้องเรียกว่าโหดมาก
อ่าคน
อันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์อันนี้ก็โหดมากเหมือนกัน
คนแพ้นัดเหรอไม่ใช่คนชนะ
ส่วนอันนี้ผมก็คิดว่า
อ๋อแพ้ก่อน
ผมคิดว่าโหด
แพ้แพ้แพ้ก่อนแพ้ก่อน
โหด แต่ไม่รู้จักไม่ค่อยรู้จักรายชื่อแต่ผมคิดว่าก็ก็น่าจะโหดมากเหมือนกัน
แต่แต่
ส่วนอันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นผลงาน
เนี่ยชนะก่อน
ไม่ไม่รู้ว่าเป็นไงอันนี้ก็ บังลูน อันนี้ก็รูนไรลักษณ์แต่ว่าต้องพูดตามตรงว่า มันมาขึ้นใหม่ก็เหนื่อยเหนื่อย อืมค่อนข้างเหนื่อย โอดิซิต
ไม่เดี๋ยวให้หมอชุบก่อน
โอดิซิตนี้ผมว่าไม่โหดฮะทำไมสิริพูดเองวะ มีอาการอันนี้ผมว่าก็ โหดแต่ไม่โหดมาก อันนี้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้โหดมากไม่รู้ อันนี้ก็โหดมาก ไม่รู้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 ไอ้นี่รู้ ไม่รู้ มันต้องดูยาวๆอ่ะแต่แม่งเยอะมาก
ไอ้ครูดาว
นี่ก็โหดไม่รู้จัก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 
ไม่หมายถึงว่าเราเรา
พี่คอปอยู่ไหน
โหดแหละมั้งอันนี้น่าจะโหดมากอันนี้ก็เห็นบ่อย อันนี้ก็
ใช่ใช่
ไม่รู้อันนี้แก๊งพี่สอก็น่าจะโหดแหละ
แต่พี่ พี่ประกาศยัง
โหแต่แก๊งเยอะสัตว์เลยอันเนี้ย
ไม่ไม่สวยว่ะพี่แต่ว่ามีภาพนะมีภาพนะ
นูบ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โอ้แต่แก๊งเยอะจริงแก๊งเยอะจริง อันนี้ก็ไม่เคยเห็นอันนี้ไม่เคยเห็น
โหลพี่คอปส่งมาอีกทีได้ไหมพี่กดผิดไปกดลบ
ไม่เคยเห็น เฮ้ยอันนี้มาโกะมาโก้
พี่คอปไม่ได้มาโรงงานน้ำมันเหรอ
น่าจะโหดแล้วมั้ง โหแต่แก๊งเยอะจังวะ
พี่ดำไปพี่ดำแต่ดอก
ดิมานีออนดิมามาขับนีออนเดี๋ยวค่อยไปเก็บก็ได้น้อง แล้วค่อยไปพา
เก็บไม่ได้
เออมามาด้วยกันเลยค่อยไปพา ขับให้พี่หน่อย เดี๋ยวเองเลือกเลยนะบอก
ในซอยบ้านแลบอะ
บอกเพื่อนเลย
พี่ชนะได้นะถ้าวิ่งตามศพเพื่อนอ่ะ
มันยังไม่ค่อยรู้งานใช่ปะล่ะ
อันนี้ใครอ่ะ
ก็รถพวกมันมาจอดหรือเปล่า
อ๋อคอนเหรอ
เออ เราบอกเพื่อนในวอลเองเลยนะว่าเล่นลูกไหนอะมันขาดใครมีอินจินอยู่ไหมเนี่ย
เป็นอยู่
มีอ่ะมีก็อยู่แหละ
อยู่อยู่
เออมาคุยเอา ขอแบบ จอไม่ไม่ไม่ก็ผมเปิดจอนี้ไว้ไงในเกมก็เดี๋ยวว่ากัน คือหลายๆแก๊งอะผมคิดว่าตอนนี้แม่งเยอะกันไปหมดมันอยู่ในช่วงที่แบบว่าคัดกรองด้วยเว้ยว่าแบบ มันจะไปรอดหรือเปล่ามันจะอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่าผมเชื่อว่า มันก็ต้องมีบางแก๊งที่เหนื่อย บางแก๊งที่อาจจะแบบไม่อันนี้ก็ต้องวัดกันไปอีกที แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้แก๊งแม่งแบบของจริงอ่ะ ผมว่าหลายๆหลายๆแก๊งน่าจะมีไฟ เพราะว่าแก๊งที่อยู่เก่าๆจริงๆอ่ะ มันมีไม่ถึง สามสี่ แก๊งนะ เพราะไลท์ลักก็ไม่อยู่แล้ว บวกกับ เอส เอ็ม บี แม่งก็สร้างใหม่ มีมีแค่ Diamond Head กับกาเซียส บอลเทนอะไรพวกเนี้ยที่แบบแก๊งที่มีของ แต่ผมผมตีไปเลยนะว่าถึงจะมีของอ่ะ ของมันก็แบบโดนหั่นไปหมดแล้วอ่ะ อีกอย่างผมผมก็ไม่ไม่ได้มีของเยอะนะ ถ้าตัวผมเองหรืออะไรเงี้ยก็ก็ตามสภาพที่เห็นนะครับ เงินในตัวกูยังถือไม่ถึงล้านเลยห้าแสนยังไม่มีเลย อืม มันมันแบบมันตามกันทันอ่ะ ผมว่านะ ด้วยสวัสดิการที่มันแบบใช้ฝีมือในการเล่นเก็บทรัพยากรหรืออะไรพวกเนี้ยมันมันตามกันทันเว้ย อย่างแก๊งนี้ก็ไอ้นี้เคยเห็นเหมือนเคยเห็นที่กอรี่เลย น่าจะใช่ พรุ่งนี้มีไฟนะผมบอกเลย
จอย
ตอนอยู่กอรี่เห็นอยู่ทั้งวันนะเนี่ยผมจำชื่อได้เลยเนี่ย
มีใครได้ช็อกโกแลตไหมครับ
เปาดัชเชส อันนี้เคยมาร้องเพลงอยู่
ได้ครับเรียกอะไร
แล้วก็
เลขหนึ่งห้าศูนย์แปดครับ
ชื่อนี้เคยเห็นเห็น อันนี้ก็ใช้ได้ครับ ตอนอยู่กอรี่ก็รันจัด
ไอติมไหมคะ
บอกกระแจก็จ่อยโฟเนียส อันนี้ไม่รู้จักเลยที่เหลือไม่ค่อยรู้จักเลย
มีใครติมเปล่านะครับ
อันนี้ก็ต้องรอดูกันไป อันนี้วิดดอมแกงนี้เคยแกงนี้โทรมาขอสูตรขาวอยู่
เอาไงครับ เลขหนึ่งห้าศูนย์แปดครับ
ถือว่าใช้ได้
พี่สาวเลขอะไรนะครับ
ถือว่าถือว่าถือว่าอยู่เป็นอยู่เป็น
เขาเลิกยุ่งกันไปนะ
หนึ่งห้าศูนย์แปดครับ
อันนี้ไม่รู้แบ็คแจ็คอันนี้ก็โหด
พี่ชายเลขอะไร อะไรนะ
มันโหดอยู่แล้วล่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรันไปถึงตอนไหน
พี่สาวครับขอเลขหน่อยครับ
สายสี่นี่ก็
พี่
ถ้ามีไอไอไอหยกอยู่ก็แล้วแต่อารมณ์เหมือนกันครับ
นั่นวะ
ไม่รู้แม่งจะยังไง เอ็น บี เอ แก๊งเก่าพี่แจ็คใช่ไหมอันนี้ก็ไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้หรือรู้ลึกหรือบาง เฮ้ย มีอาเทน่าด้วยเหรอ แต่ไม่รู้จักชื่อใครสักคนเลย ต้องรอดูกันไปครับว่าใครจะงอกใครจะเกิดขึ้นมา เออ แก๊งหญิง อ้าว เนี่ยแหละ แก๊งหญิงเนี่ยแหละ มาถึงจุดที่แบบ up to you สเต็ปโหด เฟมิน่า Diamond Head บี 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 โนมันนี่ อันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ แก๊งแบบแก๊งหญิงอย่างเงี้ย มัน ผมพูดเลย ผมอยากเห็นแก๊งหญิงตีกัน แต่ว่าแฟรี่อ่ะเพิ่งรวมตัวกันอ่ะ ผมว่าต้องฝึกเยอะ เพราะว่าถ้าพูดตามตรงนะ อย่างเอ่อเฟมิน่าเนี่ยเขาเคยเล่นกันมาหลาย story แล้ว เอ่อรวมถึงเบบี้บีเนี่ย ก็ตามที่รู้กันอยู่ ส่วนโนมันนี่เลดี้เนี่ย ผมไม่เคยเห็นที่ไหน รวมถึงแฟรี่อันนี้ก็เพิ่งมารวมกัน ส่วนสเต็ปโหดไม่รู้เลยครับ Up to you นี่ก็ไม่รู้เลย ไม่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 รู้เลยว่าเป็น เป็น เป็นแบบ เป็นยังไง เท่ากับว่า แต่ไม่เป็นไรครับ บี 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 โหดสุด ไม่แน่ไดมอนด์เอแฟรี่อาจจะแจ้งเกิดก็ได้ใครจะไปรู้ถูกปะล่ะ เออ สามสิบสล็อตอะ ลั่นกันได้อยู่อะผมบอกเลย
โหลโหลบอส
ต้อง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 
ว่าว่าว่า
มันมันไฟกันที่ไหน
ต้องอันนี้กันไปอะต้องรอดูอะแต่ผมว่าแก๊งหญิงเนี่ย
ไปไปเลยอ่ะ
กี่ไฟมาได้สามไฟนี่
ถ้าตีกันอะ รู้กันอยู่อะ
ใช่
แก๊งหญิงตีกันอะจีจ้าด จีจ้าดแน่ๆมีห้าแก๊งถือว่าเยอะมากนะไม่ใช่ห้าแก๊งหกแก๊ง หญิงล้วนอะ ใส่กันเละอะ ส่วนครอบครัวโอ้โหเจ็ดสิบหกครอบครัว มันก็แต่ครอบครัวนี่เยอะมันก็มีแบบเอาสวัสดิการหรืออะไรก็ปนเปกันไปอะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ได้อยากมาดูอะไรก็เฉยๆชิวๆชิวๆ อืมถือว่าครั้งเนี้ยผมว่าลั่น ลั่นลั่นมากๆ ถ้า DMH หญิงโหดๆคือ ช่วงตอนเนี้ยผมก็ถามน้องๆเขาอยู่ว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าพูดตามตรงอ่ะตอนนี้สมมติด้วยตัวผมเองหรืออะไรจะไป support เรื่องของหรืออะไรเลยมันก็ไม่ได้ มันช่วยอะไรไม่ได้
เขาเขาไฟกันที่ไหนอ่ะพี่
แต่ว่าถ้ามัน มันมีเรื่องกันที่ช่วยทางอ้อมหรืออะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบเหมือนพวกไม่ว่าจะงัดร้านหรืออะไรเงี้ยในอนาคตผมก็ไม่รู้ว่า
ว่าง
มันจะมีผลประโยชน์ด้านไหนบ้างที่แก๊งโหดๆอ่ะหรือแก๊งใหญ่ๆจะสามารถคุมได้ไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราก็ว่ากันอีกที
เอาไฟไฟหลัง มันนัดใหม่หรือเปล่าเปลี่ยนที่เล่น
get ไหม เอออันนี้ผมก็
ได้ดอกไหมเนี่ยพี่ถ้า
มันต้องมันต้องลองดูยาวๆกันไป
เล่นเดี๋ยวบ้านเองอยู่ไหนล่ะ
ใช่ครับ ปืนตอนนี้ปืนตอนนี้ไม่ได้เล่นนะครับตอนนี้คือเอ่อมีดไม้ ก็คืออาวุธล้วนตอนนี้คืออาวุธแบบอาวุธประชิดล้วน ใช่ครับ อืมของจำเป็นไหมจำเป็นครับผมว่าสุดท้ายจำเป็นในเรื่องทรัพยากร คือมันเริ่มมันเริ่มต้นง่ายเว้ยแต่ว่าสุดท้ายถ้าเกิดคุณไม่เอาของที่ได้มาไปต่อยอดอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้การที่มีมีดไม้แต่ไม่มีเงินซื้อเพนไม่มีของครับเกาะหรือว่าไม่มีเงินในการทำวอลหรือว่าไม่มีเงินในการฟาร์มในการที่จะแบบพาวรถจ่ายค่าหมอเสียค่าปรับประมูลรถในอนาคต เอ่อแผนในการดันปืนที่ต้องมีทั้งแก๊งหรือว่ารถส่วนตัวแต่ละคนสุดท้ายแล้วเล่นแก๊งอ่ะมันต้องมันต้องทำเรื่อยๆถ้าแก๊งไหนที่มาใหม่แล้ววางระบบได้ดีเหนื่อยหน่อยเหนื่อยตอนแรกผมเชื่อว่าตอนหลังอ่ะยังไงก็เล่นสนุก อืมยังยังไงมันก็เล่นสนุกเพราะว่า ก็ก็ทำมาเยอะแล้วอ่ะมันก็ต้องเสียดายของหรือว่ามันก็ต้องแบบ
พี่ตาม
มันมันก็เหมือนการลงทุนนะครับ
ตามมา
เออ ครับว่าไง
ผมแบบอ๋อเล่นกัน
เออเลือกเลือกตรงไหนอะพี่เลือก
แล้วแต่เลยมึงคุยคุยในวอลได้เลยแล้วแต่เลย คุยกับเพื่อนในแก๊งเลยเอ้ย
เลือกไหน
ถามถามเลยว่าจะไปเล่นเองก็เองก็บอกเลยว่าลูกนี้มีใครเล่นไหมก็คุยกันเลย
มามานี่มามามาผมมาโรงงานน้ำมัน
ตามเล่นตรงไหนเลย
อ๋อโหลผมผมต้องไม่เล่นกับ
บอสไม่รับบอส
พี่เมฆ
จินอยู่ไหนจิน
ใช่ทำทำเองต้องไปเล่นกับคนใหม่
จินอยู่ไหนอะ
พี่พี่เลือกเลยครับเลือกเลือกกันเลยครับเดี๋ยว
จินอยู่ไหนนะ
ไปหมดเลย
ฟ้าแลนฟ้า
อ๋อโอเค
คุยกันดิเดี๋ยวช้าไอ้ตี้ก้า มีเทลเลือกก็ได้มึงอะเลือกน้อง
ใต้เอ่อสนามบินก็ได้ใต้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ไปนี่แล้วพี่ ไม่ได้พี่
นำไอ้ค่ายทหารอ่ะ
เอางี้เอางี้ดิ
ใต้ค่ายทหารอ่ะ
เออนั่นแหละไปตรงนั้นมีใครไปยัง
ลูก มีใครไปป้าลูกตรงค่ายทหารอ่ะข้างล่างค่ายทหารอ่ะมีไหม
ใต้ค่ายทหารมีใครไปไหม
ไอ้นี่ไม่เหรอพี่เมฆไม่เหรอตรงนั้นนะลาน
งั้นงั้นก็ไปซ้ายสุดไปซ้ายสุดที่มันเป็นจะงอยของไอ้ค่ายทหารอะไป
ไม่รู้ไป ซ้ายสุดเลยตรง
เออซ้ายสุดค่ายทหารเออไปซะตีไอ้ตี
ที่ทางออก
ได้พี่ได้
กล้านะตีกล้านะตีเด็กตีสล็อตห้าใหม่อะ ไอ้บอลแล้วเราไปไหนนี่น้อง ลง เลยไหมนี่
ฮะ
มึงขับไปไหนเนี่ย
ผมไปรับไอ้จิน
อ๋อโอเค
ไปโรงงานน้ำมันไปโรงงานน้ำมันนะนี่ไปโรงงานน้ำมันนะ
แล้วบอกมียัง ไอ้ไม่ไม่รู้
ได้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 
ใครบ้างจะได้เป็นไงยังไง
กำลังไปกำลังไป
อืม โหมันก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นเว้ย คือ มันเป็นมันเป็นเหมือนเป็นเกม เอ เอฟ เค มันช่วยมันช่วยผมมัน เอ เอฟ เค เยอะแล้วทุกวันเนี่ย ผมพูดจริงมันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นอะคือ ฟาร์มแต่ละอย่างอะ สิ่งที่คุณเสียคือเวลา ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดอยากฟาร์มอะ
มาชิงกูโดนว่ะไอ้เหี้ยแม่งแขนว่ะแขนว่ะ
ไม่เติมคุณก็แค่เอาตัวไปเหม่อวนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แค่นั้นเลย ทุกวันนี้มันฟาร์ม auto ทั้งหมดอะฟรีอะ no ต้นทุนอะ เออสิ่งที่คุณต้องหาก็เลยก็ฟาร์มฟาร์มข้าวฟาร์มมันก็วนไปอะ แต่ละแก๊งอะผมว่าสุดท้ายอะเล่นในจุดที่แบบมีแสงมีสีมีอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็ มันก็คงมันก็คงดีอะหลายๆอย่างมันแบบ ใครทำอะไรมันก็เห็นอะ ถูกปะล่ะทำชั่วมันก็ซวยอะ หลายๆอย่างผมว่ามันดีบอสรถจะพังแล้วน้อง อืม ต้องลองต้องรอต้องรอดูครับ ผมว่าลองไปอีกสักเดือนหนึ่งอะเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าแก๊งไหนอะคือแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นคลื่นลูกใหม่อะ เออแต่ถ้าอย่างตอนนี้มันมันอาจจะยังวัดอะไรไม่ได้เยอะเว้ย เออมันต้องรอมันต้องรอครับ มาใหม่ก็ต้องใจเย็นอะเออ ต้องใจเย็นยอมได้ยอมครับเสียน้อยก็ต้องเสียให้ได้แค่นั้นเลย ถ้าเสียไม่ได้ก็ซวย
ถ้าเรามาปุ๊บเรายืนก่อนเราเล่นหลังใช่ไหมไอ้หนอง
ไม่เกี่ยวพี่ตอนนี้เขาสุ่มกันหมดนะเล่นแบบสุ่มทั้งหมดแหละดีกว่า
แวบแวบ
งานแก้นะ
เออ พี่มันจะออกไหมเนี่ยรอบเนี้ย
หืม
จะต่อยไหมเนี่ย
ออกดิ